กูจะบอกอะไรให้อย่างอะมะ โควิดมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกยังไงรู้ป่ะโควิดอะมันทำลายปอดมึงเข้าใจป่ะพอมึงไม่มีปอดอีกหน่อยมึงจะหายใจทางคีบเข้าใจป่ะมันจะมีคีบขึ้นมาข้างๆหูตรงเนี้ยของมึงอะมึงเข้าใจไหมไอ้หน้าโง่พออีกหน่อยอะอนาคตของเราอะปอดเราหายปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีคีบหายใจทางคีบคีบข้างหูเนี่ยเหมือนปลาปลามันไม่มีปอดมันจะหายใจทางคีบเออเพราะอนาคตอะน้ำมันจะท่วมโลกเออที่กูมาบอกเนี่ยกูสำคัญขนาดไหนกับมึงเนี่ยกูห่วงมึงมากๆเลยนะสังคมอ่ะเออกูบอกให้สิ่งหนึ่งที่โควิดมาระบาดเนี่ยมึงต้องขอบคุณเขาที่ทำให้มึงมีคีบตรงหูเดี๋ยวอนาคตพอปอดมึงหายปุ๊บเนี่ยคีบที่หูมึงจะมีปุ๊บอีกหน่อยมึงจะว่ายน้ำได้เหมือนปลามึงหายใจในน้ำได้มึงต้องขอบใจโควิดเอออ่า หาอะไรก็ไม่รู้เอะอะก็จะเตะจะต่อยชิบหายเดี๋ยวก็จะกระทืบให้ตาปูดตาเขียวแม่งสังคม โอ้ยยังไม่หายดีเลยไอสัตว์เอ้ยคลิปนี้จะโดนอะไรอีกวะเนี่ยกู เฮ้ยแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้เลยเหรอวะสังคมเนี้ยกูถามหน่อยดิ อะไรก็จะซัดเบ้าตาอะไรก็จะต่อยซี่โครงให้หักตำปอดโถเอ้ย แม่งสังคมโคตรน่าเบื่อเลย